ฮัลโหล คุณส่ง location มา เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้
ที่รัก นี่มันยังไงกันน่ะ เพื่อนคุณมากันกี่คนน่ะ ถึงจ่ายตั้ง20,000เนี่ย
ทำไม จ่ายให้ฉันแค่เนี้ยเสียดายเงินเหรอ
พี่ไม่ได้เสียดายเงิน แต่พี่เสียความรู้สึก ที่ต้องมาจ่ายเงินให้คนอื่นแบบนี้ทุกครั้งเนี่ย
ไม่โอเคเหรอ ฉันเป็นแฟนของพี่นะ ฉันใช้เงินของพี่แค่เนี้ยมันก็ถูกต้องแล้วนี่ หรือคิดว่าฉันไม่คู่ควร
ใช่ ไม่คู่ควร เพื่อนแบบไหนกันน่ะ ที่ว่าทิ้งซีไว้คนเดียว แล้วให้พี่มาจ่ายเงินทุกครั้งแบบนี้
แต่เพื่อนของฉันอะเขาก็ทำให้ฉันมีความสุข ไม่เหมือนกับพี่วันๆทำแต่งานน่าเบื่อ
ใช่สิ พี่ทำแต่งานว่าพี่หาเงินไง ถ้าซีแน่จริงอ่ะซีก็ไปทำมาหาเงินใช้เองสิ เพื่อนที่โทรเรียกซีมาแล้วทิ้งซีไว้คนเดียวแล้วให้พี่มาจ่ายเงินอ่ะ เพื่อนพวกนี้เขาเห็นว่าซีโง่ต่างหากล่ะ
พี่เฝ้า
ซีรู้เอาไว้เลยนะ เพื่อนที่ซีคิดว่าเขาทำให้ซีมีความสุขเนี่ย เขาไม่จริงใจกับซีเลยไม่ได้คนเดียว พวกเขาคิดอะไรอยู่ ซีก็รู้ดีที่สุด คำพูดของพวกเขาเนี่ยมันก็แค่ลมปาก มันไม่มีต้นทุน เขาไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบคำพูดเขาเลย ถ้าซีคิดว่าเขาดีกว่าพี่เนี่ย ซีก็ไปอยู่กับเขาเลย
นี่พี่หมายความว่าไง
หมายความว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราสองคนต่างคนต่างอยู่
พี่เฝ้า วันนี้ ฉันได้มาเห็นสภาพคุณแล้ว มันก็เหมือนกับที่ฉันคาดไว้ไม่มีผิด
ยังไงเหรอ
สภาพของคุณตอนนี้เนี่ย ก็จนเหมือนเดิม
ที่รัก เราจนเหรอ
ไม่รู้สิคะ รู้แค่ว่า ฉันเหนื่อยมากเลยค่ะที่รัก ที่ต้องมานั่งนับเงินตั้งแต่เช้าจนดึกทุกวันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอาเศษเงินลงไปด้วย